สวัสดีค่ะ ยุ้ย จีรนันท์มโนแจ่มนะคะ ยุ้ยขอเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะ ให้กับคุณหมอพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนเลยนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับโรคโควิดที่กำลังแพร่ระบาดตอนนี้นะคะ ยุ้ยรู้เลยว่าทุกคนเนี่ยกำลังเหนื่อยมากๆ เข้าใจและยุ้ยก็เชื่อว่า กำลังใจจากคนทั้งประเทศเนี่ยส่งให้กับคุณหมอและพยาบาล แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นเจ้าหน้าที่กันอย่างแบบเต็มเปี่ยมเลยนะคะ ยุ้ยอาจจะเป็นแค่หนึ่งกำลังใจเล็กๆที่มีให้นะคะ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่า สู้ๆ ขอบคุณมากๆที่ทุกๆคน เสียสละ เป็นด่านหน้าด่านแรก ในการ ต่อสู้แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนที่เป็นผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า นะคะ อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนซาบซึ้งแล้วก็ อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนอกจากส่งกำลังใจให้จริงๆนะคะ ตอนนี้ยุ้ยเข้าใจมากๆเลย ขอบคุณ กราบขอบพระคุณจากหัวใจค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กกฤษฎาสุภาพพร้อมนะครับ นักแสดงจากช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ วันนี้นะครับบิ๊กก็จะมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆคุณหมอพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ ที่กำลังต่อสู้กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า อยู่ณตอนนี้นะครับ ก็อยากจะบอกให้พี่ๆทุกคนเนี่ยสู้ๆครับ แล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ที่ตอนนี้ก็ต้องเอ่อเจอกับวิกฤตนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกคนอดทนไว้นะครับ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ สู้ๆนะครับ